อ้าวมากันอีกแล้วอ่ะลูกค้าจ๋าบอกแล้วนะคะว่ามาเท่าไหร่ไม่เคยจะพอกันเลยค่ะลูกค้าคะสำหรับเรนเลอร์นี้นะคะมาทั้งหมดแปดคันกันเลยทีเดียวค่ะมีรถอะไรมาให้ชมบ้างเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยนะคะเริ่มต้นที่ด้านล่างสองคันไปแบบเร็วๆเลยนะคะสำหรับแท็กซี่สี่ประตูค่ะคุณลูกค้าจ๋าใครอยากได้ต้องรีบจัดรีบจองแล้วนะคะมีทั้งหน้าโฉมใหม่และหน้าโฉมเก่ากันเลยมีทั้งสีเทาและสีขาวแต่งซิ่งมาให้คุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วจ้ะด้านบนค่ะคุณลูกค้าจ๋าสำหรับ toyota มีทั้ง Prerunner แล้วก็จะเป็นหน้ารีโวตัวเก่าด้วยนะคะคุณลูกค้าค่ะใครอยากได้รีบกันเลยนะคะรีบกันเลยสี่คันสุดท้าย toyota เหมือนกันมีทั้งตัวเตี้ยแล้วก็ตัวยกสูงมีแต่สวยๆกันทั้งนั้นค่ะน้องหวานบอกแล้วไงว่ามาเท่าไหร่ไม่พอจริงๆสำหรับลูกค้านะคะวันนี้นะจองแค่เก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นใช้แค่บัตรประชาชนหนึ่งใบสามารถจัดไฟแนนซ์รู้ผลเครดิตภายในห้านาทีเลยนะคะใครอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมโทรหาน้องหวานเลยที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ เจ็ด แปด หก ห้า เก้า ห้า ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ เจ็ด แปด หก ห้า เก้า ห้า หรือว่าทักเพจ Facebook รถมือสองสมชายคาร์เซ็นเตอร์มาได้เลยค่ะสำหรับวันนี้น้องหวานขออนุญาตลาไปก่อนนะคะถ้าคิดถึงรถบ้านให้คิดถึงน้องหวานที่สมชายคาร์เซ็นเตอร์รถไม่ดีที่นี่ไม่ขายสวัสดีค่ะ